นะคะต้องเรียนเชิญคุณพ่ออ่างไป
72 ปีของผมก็ กราบขอบพระคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกท่านที่ ได้ให้เกียรติมา ร่วมอวยพรผมในวันนี้ กราบขอบพระคุณมากครับ กุศลผลบุญที่ได้ร่วมทำกันความรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดสมปรารถนาสมหวังทุกประการครับ
คุณพ่อขาแล้วส่วนใหญ่แขกในวันนี้ที่
ผลของมันแสดงชัดเจนที่ใจ
16 ปี ค่ะ ค่ะก็ ตอนนี้ต้องเดี๋ยวต้องให้คุณพ่อทรนะคะมีพระมามอบให้คุณพ่อด้วยนะคะอย่าลืมนะคะวันนี้ มากินข้าวด้วยกันไม่ต้องให้อะไรแค่ไปบริจาคโอ้โห ขอเสียงปรบมือด้วยนะเป็นงานวันเกิดที่ดีจังเลย
ชัย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางบัวทอง โรงพยาบาลบางบัวทอง เป็นโรงพยาบาลชุมชนแม่ข่ายระดับ
นะครับ ใน การบริจาคครั้งนี้รวมถึงท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ร่วมบริจาคในครั้งนี้
ที่ขออนุญาตอ่านชื่อท่านเป็นทางการเพราะว่า ท่านมีตำแหน่ง
ถูกเยอะๆ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมใจปรารถ
เออมายืนดิ ชื่อจริงอาจจะเรียกยากนิดนึง ก็อ่างเนี่ยให้ผมมา
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะฮะ อำนวยพรให้โอ
เช่นกันนะคะอดีตประธานศาลฎีกาคนที่สองแห่งประเทศไทยขอบคุณครับต้องต่อด้วยคนดัง
โกอ่าง ถ้าผมจะพูดอะไรไปเนี่ย ถ้าขาดเจ๊เพนไปสักคนซึ่งเป็นเพื่อนรักกัน ชื่อคุณมีชัยโกวิทเจริญกุล พี่
พ่อบอกว่ากลัวน้ำลายกระเด็น <laughs> จะได้ทานได้ทุกคนนะคะสุขสันต์วันเกิด ขอบคุณครับผม